ครับสวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้เรามาออกคลิปกันเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยในข้าวนาปรังกันนะครับหลังจากที่เราได้ออกคลิปไปเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชในข้าวนาปรังกันนะครับก็มีเสียงเรียกร้องมาว่าตอนนี้นี่เริ่มถึง ระยะที่จะทำการหว่านปุ๋ยหน่อยก็อยากให้แนะนำวิธีการใส่ปุ๋ยที่ ถูกต้องนะครับในข้าวนาปรังเราจะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรดินทรายดินเหนียวใช้สูตรอะไรกันดีนะครับแล้วก็ข้าวอายุสั้นข้าวอายุยาวใส่ปุ๋ยกันอย่างไรนะครับวันนี้ที่นี่มีคำตอบนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ข้าวนาปรังของเรานี่จัดเป็นพืชเมืองร้อนนะครับข้าวนาปรังนี่จัดเป็นพืชเมืองร้อนก็คืออุณหภูมิอยู่ประมาณ 25 จนถึง 40 องศาหรือว่า 35 องศานี่กำลังดีกำลังเหมาะสมสำหรับข้าวโดยเฉพาะตั้งแต่ 30 ขึ้นไปนี่ข้าวนี่จะชอบมากเลยอากาศที่หนาวเย็นมากเกินไปนะครับเหมือนตอนนี้อยู่ช่วงปลายเดือนธันวาหรือใกล้ๆปีใหม่นะครับก่อนหน้านี้สักสัปดาห์หนึ่งอากาศเย็นมากเย็นขนาดไหนเย็นขนาดว่าพื้นราบแถวกาฬสินธุ์นี่ 12 องศากันเลยนะครับซึ่งลักษณะอากาศเย็นแบบนี้นี่ข้าวไม่ค่อยชอบนะครับข้าวจะหยุดชะงักการเจริญเติบโตทางรากและทางใบทำให้ข้าวออกมามีอาการเหลืองนะครับนี่ก็คืออาการหนาวที่ไม่ชอบแต่ถ้าช่วงเดือนเมษายนนะครับเกษตรกรท่านใดจะปลูกข้าวต้องคำนวณกันดีๆนะครับถ้าข้าวไปออกรวงช่วงเดือนเมษาโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์จนถึง สิ้นเดือนเมษายนนะครับช่วงนั้นอากาศจะร้อนจัดมากของทุกๆปีเลยนะครับถ้าข้าวตากเกสรในช่วงนี้ออกรวงในช่วงนี้จะทำให้มีผลกระทบต่อผลผลิตหรือว่าน้ำหนักของข้าวแล้วก็คุณภาพของข้าวสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท้องไข่นะครับนะเรื่องของน้ำหนักลดโดยเฉพาะข้าวพื้นนุ่มทั้งหลายนะจะส่งผลต่อคุณภาพข้าวสารนี่เยอะมากๆเลยนะครับข้าวนาปรังนี่ก็มีทั้งข้าว พื้นนุ่มและก็ข้าวพื้นแข็งอันนี้ใส่ปุ๋ยเหมือนกันไม่มีแตกต่างกันสิ่งที่จะแตกต่างในช่วงของการใส่ปุ๋ยก็คืออายุของข้าวเป็นหลักเลยนะครับนี่เรามาดูสายพันธุ์ข้าวนาปรังในเมืองไทยยอดนิยมเราแบ่งเป็น2กลุ่มหลักๆจริงๆเราแบ่งเป็น3แต่ว่าเพื่อไม่ให้เกิดการยิบย่อยจนเกินไปแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆเลยนะครับกลุ่มอายุสั้นก็คืออายุต่ำตั้งแต่100วันลงมา กลุ่มอายุยาว นะครับก็ตั้งแต่105วันนะครับหรือว่า110วันขึ้นไปจนถึง140วันนั่นก็คือกลุ่มข้าวอายุมากอายุยาวแล้วก็ข้าวอายุสั้นทีนี้เรามาดูว่าข้าวอายุสั้นเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยกันตอนไหนนะตัวแรกเลยข้าวอายุสั้นที่ยอดนิยมที่โด่งดังในท้องตลาดปัจจุบันตัวแรกเลยก็คือ ไก่ทองคำ89นะครับโลโก้ย้ำว่าต้องเป็นตราไก่ทองคำ89ในปัจจุบันนี้นะครับมีกระสอบเลียนแบบที่เหมือนตราไก่ทองคำเอามากๆทั้งสีทั้งเลข89เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะครับ89ของแท้ที่ทนหนาวได้น้ำหนักดีๆต้องตราไก่ทองคำเท่านั้นนอกนั้นเป็นของเลียนแบบทุกตรายี่ห้อเลยนะครับ89ของแท้ต้องตราไก่ทองคำ89เท่านั้นนะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อตอนเดือนพฤศจิกาก็คือ ซิตโต้ YT 006 สายพันธุ์ยอดนิยมเกี่ยวกับข้าวอายุสั้นนะครับส่วนข้าวอายุนานยกตัวอย่างอย่างเช่นกข57กข85กข49นะครับพิษณุโลก2ชัยนาทนะครับแล้วกลุ่มข้าวเหนียวที่อายุตั้งแต่130วันจนถึง140วันอันนี้ก็จัดเป็นข้าวอายุยาวเข้าไปนะครับทีนี้เรามาดูการใส่ปุ๋ยในข้าวอายุสั้นและข้าวอายุยาวเนี่ยใส่แตกต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับตัวรอบแรกเลยนะครับเราจะใส่แตกต่างกันเลยนะครับสำหรับข้าวอายุสั้นไก่ทองคำ89ซิตโต้ YT 006หลังจากหว่านข้าวไปแล้วนะครับ15วันนะครับโดยเฉพาะไก่ทองคำ89นะ15วันนี่ให้หว่านปุ๋ยได้เลยนะครับหว่านปุ๋ยได้เลยนะครับแล้วก็ระยะตั้งท้องนี่ ที่อายุข้าว50วันนะครับระยะตั้งท้องนี่ข้าว50วันนะครับส่วนข้าวอายุยาวนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของกข57 85พิษโลกชัยนาทข้าวเหนียวให้เริ่มใส่ปุ๋ยครั้งแรกตอนอายุข้าว 25-30 วันกันเลยนะครับส่วนระยะที่2ก็คือตอนข้าวประมาณ 65-75 วันนั่นก็คือปุ๋ยรับท้องนะครับในหนึ่งฤดูกาลข้าวนาปรังนะครับไม่จำเป็นต้องใส่3รอบนะครับใส่เพียง2ครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยในข้าวนาปรังมาดูกันว่าปุ๋ยที่เราจะใช้นี่มีปุ๋ยอะไรบ้างสูตรอะไรบ้างดินทรายดินเหนียวเนี่ย ใช้อย่างไรอันนี้ที่จะแนะนำก็เป็นปุ๋ยตราแมวเงินนะครับเป็นปุ๋ยเคมีคุณภาพสูงนะครับเราจัดจำหน่ายมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับตอบรับจากชาวนาเป็นอย่างมากๆโดยเฉพาะในเขตทางภาคอีสานนะครับนะตอบรับกันดีมากๆเลยนะครับครับทีนี้เรามาดูเลยว่าปุ๋ยตราแมวเงินนะครับปุ๋ยเคมีตราแมวเงินเนี่ยมีสูตรอะไรบ้างนะครับใช้อย่างไรบ้าง1ไร่ใช้กี่กิโลกันนะครับสูตรแรกเลยสำหรับปุ๋ยตราแมวเงินนะครับก็คือสูตร 30-0-0 ตัวนี้ก็คือเป็น เรียกกันว่ายูเรียแมวเงินนะครับยูเรียแมวเงินเป็นตัวยอดนิยมในเขตทาง ขอนแก่นกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดยโสธรในข้าวนาปรังเยอะมากๆแล้วก็กลุ่มของยางพารามันสำปะหลังนะครับครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่ายูเรียแมวเงินป้ายเหลืองนะครับป้ายเหลืองนี่เป็นสูตรลิขสิทธิ์เอกสิทธิ์เฉพาะของร้านไทยเจริญพาณิชย์เท่านั้นนะครับเราใส่อาหารเสริมเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับสูตรที่2 25-7-7 นี่นะครับป้ายเหลืองเหมือนกันเลยนะครับเอกลักษณ์ของร้านไทยเจริญนะครับ2577นะครับเป็นสูตรปุ๋ยเคมีเต็มสูตรนะครับปุ๋ยเคมีเต็มสูตรนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยรับท้องนะครับรับท้อง 15 5 25 ป้ายเหลืองนะครับป้ายเหลืองเหมือนกันหมดเลยนะครับอันนี้นะครับนี่15ตัวนี้เป็นปุ๋ยรับท้องนะครับใส่ตอนข้าวตั้งท้องกันนะครับทีนี้วันนี้เราจะเปิดตัวปุ๋ยสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมา แจ้งเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของแต่ละสูตรดีว่าเราจะใช้อย่างไรบ้างข้าวไก่ทองคำ89ในระยะนี้นะครับแนะนำเลย 30-0-0 ป้ายเหลืองเพราะว่าข้าวอายุสั้นนี่ต้องการเจริญเติบโตทางใบอย่างเร่งด่วนบำรุงจัดๆเน้นหนักๆเข้าไปเลยนะครับ 30-00 ป้ายเหลืองตราแมวเงินทำไมเราถึงไม่แนะนำ 4600 เพราะว่า 4600 นี่ตัวไนโตรเจนนี่มันเยอะเกินไปทำให้ใบข้าวเนี่ยล้มต้นข้าวไม่แข็งแรงนะแต่ว่า 3000 นี่ว่าแมวเงินเนี่ยทำเป็นสูตรเอกลักษณ์ของตราแมวเงินมาโดยเฉพาะนะครับผสมสูตรของตัวเองมาแล้วก็ไทยเจริญเพิ่มเติมเรื่องของอาหารเสริมเข้าไปในนามของแมวเงินป้ายเหลืองเข้าไปนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นข้าวอายุได้15วันนะครับไก่ทองคำ89ซิตโต้ วายที 006 นะครับ15วันเลยนะครับใช้ 3000 ตราแมวเงินนะครับอันนี้เก่งที่สุดคือในนาดินทรายนะครับนาดินทรายใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับนะบางคนบอกอ้าวแล้วนาดินเหนียวทำอย่างไรนะครับนาดินเหนียวเราจะแนะนำอีกสูตรหนึ่งนะครับนี่ก็คือสูตร 25-7-7 อันนี้สำหรับนาดินทรายและดินเหนียวนะครับเพราะเป็นปุ๋ยเคมีเต็มสูตรมีธาตุอาหารทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับอย่างผมบอกไนโตรเจนก็คือเร่งต้นเร่งใบข้าวช่วงแรกเราจะทำการเร่งใบกันนะครับเร่งใบเร่งรากโดยเฉพาะเลยตัวกลางนี่ก็คือตัวเร่งรากตัวท้ายนี่ทำให้ข้าวเนี่ยแข็งแกร่งใบตั้งนะครับข้าวแข็งทนแล้งได้ดีนะครับนี่ก็คือชุดเต็มสูตร 2577 นะครับนี่ป้ายเหลืองเหมือนเดิมนะครับทีนี้เรามาดูปุ๋ยกันนะครับนี่ เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูปุ๋ยนะครับ3000แมวเงินก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยนี่นะครับมีอยู่3สีนะครับเป็นปุ๋ยผสมนะครับ3สีจกวานจกวานนะครับเปิดมาจกวานได้เลยอันนี้เน้นเร่งการเจริญเติบโตทางลำต้นและทางใบเป็นหลักเลยนะครับส่วนสูตรที่2 2577นะครับเราก็มาดู อันนี้เต็มสูตรนะครับเป็นแบบเต็มสูตรนี่ อันนี้ก็จะมีหลากสีนะครับ นี่นะครับมีอยู่4สีด้วยกัน นะครับมีทั้ง ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับแล้วก็อาหารเสริมอยู่ในนี้ครบหมดเลยไม่ต้องผสมนะครับเปิดออกมาแล้วก็จกหวานจกหวานได้เลยนะครับ2577ปุ๋ยตราแมวเงินนะครับดูลักษณะ เม็ดของแมวเงินนะครับมันจะสม่ำเสมอกันดีมากๆเลยนี่ก็คือปุ๋ยผสมเสร็จตราแมวเงินนะครับผสมมาเรียบร้อยเลยนะครับเปิดมาในจกหวานจกหวานไม่ต้องไปผสมอีกแล้วนะครับ1ไร่หว่านไปเลย25กิโลนะครับหรือว่า1กระสอบบรรจุ50กิโลหว่านได้2ไร่กันนะครับอย่างสโลแกนของปุ๋ยแมวเงินเขียวทนเขียวนานเขียวใบตั้งนะครับเขียวโดนโดนนานมากๆนะจนเกษตรกรรำคาญว่าเมื่อไหร่จะหยุดเขียวนี่ก็คือปุ๋ยตราแมวเงินเขียวทนเขียวนานเขียวใบตั้งกันนะครับ ครับอันนี้ก็คือ2สูตรที่ยอดนิยมของปุ๋ยเคมีตราแมวเงินนะที่ได้รับความนิยมสูงมากๆตั้งแต่ขอนแก่นกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดยโสธรในพื้นที่ของนาข้าวที่เป็นข้าวนาปรังและนาปีกันเลยนะครับอันนี้เป็นสูตรยอดนิยมทีนี้ก็มีอีกสูตรหนึ่งที่เราเปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับนาปรังปีนี้เป็นปีแรกที่แรกที่เดียวในประเทศไทยที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นสูตรอะไรกันเลยนะครับนี่ครับนี่เลย สูตรที่เราเปิดตัวครั้งแรกในวันนี้เลยนะครับ ปุ๋ยเคมีตราแมวเงินสูตร 30-6-4 ป้ายเหลืองนะครับ30-6-4 ป้ายเหลืองตราแมวเงินนะครับนี่ก็เป็นสูตรใหม่ล่าสุดของปุ๋ยตราแมวเงินนะครับเปิดตัวในข้าวนาปรังครั้งแรกของประเทศไทยเลยนะครับสูตรนี้ก็เป็นการรวมเอาจากสูตร 30-00 และก็ปุ๋ยเคมีเต็มสูตรให้มาอยู่ในสูตรกระสอบเดียวกันเกษตรกรที่ปลูกข้าวอายุสั้นโดยเฉพาะไก่ทองคำ89ซิตโต้ วายที 006 นะครับ15 วันเนี่ยต้องหว่านปุ๋ยเลยเพื่อต้องการเร่งการเจริญเติบโตในใบช่วงแรกๆอย่างเร่งด่วนอย่างเต็มที่อัดเข้าไปเลยจัดเต็มเข้าไปเลยนะครับตอนข้าว15 วันนะครับเพราะข้าว ไก่ทองคำ89และซิตโต้ วายที เนี่ยเป็นข้าวอายุสั้นจะต้องเร่งรีบบำรุงเต็มที่แต่ไม่แนะนำให้ใช้ 4600 เพราะใบจะล้มต้นจะไม่แข็งแรงนะครับให้ใช้ 3000 2577 หรือสูตรใหม่ที่เราเปิดตัวของแมวเงินวันนี้นะครับ 30-6-4 ป้ายเหลืองกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเมล็ดเป็นอย่างไรกันบ้างเลยนะครับนี่ เปิดตัวครั้งแรกเลยนะครับนี่มาดูเมล็ดกันก่อนจะไปดูคุณสมบัติของตัวปุ๋ยเคมีตราแมวเงินนะครับ นี่เลยนะครับ สังเกต จะมีเม็ดขาวมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเม็ดดำ เม็ด ครีมออกมายังสีสีเหมือนเดิมนะครับ นะเป็นปุ๋ยเคมีผสมเสร็จเม็ดสม่ำเสมอกัน นะครับนี่ก็คือปุ๋ยตราแมวเงินผสมเสร็จในกระสอบนะครับเปิดมา จกหวานจกหวานได้เลยนี่นะครับปุ๋ยตราแมวเงินสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ นะครับนี่ก็คือปุ๋ยตราแมวเงินลักษณะเม็ดนะครับมีอยู่ สี่สีด้วยกันสีขาวสีแดงสีครีมสีใส นะครับแล้วก็มีอาหารเสริมเติมเข้าไปพร้อมด้วยป้ายเหลืองกันนะครับ สูตรนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ30-00 ที่เกษตรกรต้องการเร่งให้เจริญเติบโตเร็วๆนะฮะให้ถูกใจทันใจในข้าวอายุสั้นไก่ทองคำ89แล้วก็ซิตโต้ วายที นะครับ ก็จะทำให้การเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว นะครับแล้วก็ตัว6นี่ก็คือตัวฟอสฟอรัสกระตุ้นการเจริญเติบโตทางรากนะครับเจริญเติบโตทางรากอย่างเยอะอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ตัวท้ายเลยนะครับเป็นตัวทำให้ข้าวเนี่ยใบตั้งใบไม่กล่องใบไม่ล้มนะครับสูตร30 6 4ตราแมวเงินนะครับใช้ได้ทั้งดินทรายและดินเหนียวนะครับเร็วแรงนะครับต้องปุ๋ย30 6 4ป้ายเหลืองตราแมวเงินเท่านั้นนะครับเขียวทนเขียวนานเขียวใบตั้งต้องปุ๋ยตราแมวเงินอัตราการใช้นะครับ25 กิโลต่อไร่นะครับทั้งข้าวอายุสั้นไก่ทองคำ89และซิตโต้ วายที แล้วก็ข้าวอายุยาวเกษตรกรสอบถามเพิ่มเติมมาว่ามีแนวทางไหนได้บ้างที่พอจะประหยัดต้นทุนต่อไร่ลงไปได้บ้างนะครับเราก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวช่วยเสริมในวันนี้เลย หัวเชื้อปุ๋ยไทยแคปแฮปปี้เดย์นะไทยแคปแฮปปี้เดย์ได้รับการตอบรับและก็ยอดนิยมเยอะมากๆในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าตัวนี้จะช่วยทำให้ประหยัดปุ๋ยเคมีลงได้ถึง 30% นะครับลงได้ถึง 30% อย่างเช่นนะครับถ้าเราใช้ 30 6 4 ปุ๋ยตราแมวเงินครับ1กระสอบหว่านได้2ไร่แต่ถ้าผสมหัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์นี่นะครับจะสามารถหว่านได้ถึง3ไร่โดยใช้15กิโลต่อไร่เท่านั้นนะครับอัตราการใช้นะครับไทยแคปแฮปปี้เดย์นี้1กิโลผสมปุ๋ยตราแมวเงิน30 6 4ได้1กระสอบแล้วไปหว่านไปเลยนะครับ15กิโลต่อไร่หรือว่ากระสอบ1 3ไร่โดยที่ประสิทธิภาพไม่มีลดนะครับปุ๋ยจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมานะครับแล้วจะทำให้เขียวทนเขียวนานแล้วเรากล้าท้าเลยนะครับ หลังจากใช้ไทยแคปแฮปปี้เดย์ผสมปุ๋ยตราแมวเงินแล้วนะครับ หลังหว่านไป 15 วันไปถอนรากดูได้เลย รากจะเยอะมาก รากจะยาวมากๆ รากยาวขาวฟูนะครับ ไม่กลัวหนาวนะครับ ไม่กลัวหนาวด้วยไทยแคปแฮปปี้เดย์นะครับ ข้างในเป็นสีชมพูนะครับ เป็นสีชมพูนะครับ สามารถประหยัดปุ๋ยเคมีลงได้ถึง 30% ด้วยกันนะครับ นี่ก็คือหัวเชื้อไทยแคปแฮปปี้เดย์นะ รากยาวขาวฟูไม่กลัวหนาวนะนี่นะครับ ก็คือการใส่ปุ๋ยในข้าวนาปรังนะครับ สูตรที่เราแนะนำให้ใช้แล้วก็ตราที่คุณภาพสูงอย่างปุ๋ยตราแมวเงินนะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับ สนใจอยากจะสอบถามหรือสั่งซื้อก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ร้านไทยเจริญพาณิชย์ บ้านท่าแห่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาตั้งแต่ขอนแก่นกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดยโสธรหรือสอบถามข้อมูลทางออนไลน์ก็ติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็สื่อออนไลน์ ทุกช่องทางเพจชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ของอ้ายเต้าหนวดนะครับ แล้วก็ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เราทำแอปพลิเคชันในการสั่งซื้อสินค้าเกี่ยวกับเคมีเกษตรนะครับ มาบริการพ่อแม่พี่น้องนะครับ สั่งง่ายนะครับ ใช้ง่ายใช้สะดวกกันเลยนะครับ ด้วยแอปพลิเคชัน TCRP ออนไลน์นะครับ ก็เข้าไปดูเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ ในนั้นจะมีการสั่งสินค้าทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยตราแมวเงินนะครับ ก็ไปสั่งซื้อได้ แต่ปุ๋ยตราแมวเงินเรายังส่งทางออนไลน์ไม่ได้นะครับ ก็มารับอยู่ที่หน้าร้าน แถมยังมีส่วนลดด้วยนะครับ ถ้าสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชัน TCRP ออนไลน์นะครับ ในนั้นยังมี สมุดที่บันทึกต้นทุนการทำนาของเกษตรกรในหนึ่งฤดูกาลนะครับ เราก็ทำการบันทึกซื้ออะไรก็บันทึกไปเรื่อยๆ พอปิดฤดูกาลเราก็สรุปว่าได้ผลผลิตข้าวเท่าไหร่ ขายราคาเท่าไหร่จะคำนวณมาให้เลยว่า ผลประกอบการการทำนาในหนึ่งรุ่น เป็นบวกหรือเป็นลบกันเลยนะครับ ก็เข้าไปเยี่ยมชมกันได้ที่ TCRP ออนไลน์นะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญ ขอจบการแนะนำการใส่ปุ๋ยตราแมวเงิน ในข้าวนาปรังไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ